สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater นะครับของ ICOM IC V85T นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ICOM IC V85T วิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับเรามาตั้งค่า Repeater พร้อมกัน อันนี้ผมเป็นค่าสมมุตินะครับ ค่าสมมุติ Repeater นะครับ รับ 144 900 นะครับ ส่ง 144 300 นะครับ เอา 2 ตัวนี้มาลบกันส่วนต่างก็จะเป็น 600 นะครับ วิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากครับ ตั้งค่า Repeater ทุกครั้งนะครับ ต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับ ก็คือ 144 900 นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับ 144 900 นะครับ 144 900 เบอร์นี้นะครับ อันนี้ความถี่ภาครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดฟังก์ชันกดเลข 8 เพื่อจะเข้าไปใส่ส่วนต่างก็คือ600เนี่ยครับส่วนต่างนะครับ กดฟังก์ชัน กดเลข 8 ครับปุ๊บ นะครับ ก็กดลูกศรขึ้นไปเรื่อยๆ หา repeater นะครับ ตัวนี้ครับ บวกลบมันจะกระพริบนี่เห็นไหมครับบวกลบมันจะกระพริบเดี๋ยว เห็นไหมครับ บวกลบมันจะกระพริบก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้มัน28นะครับ ของเรามัน600นะครับ600ก็คือปรับ60นะครับ ก็คือปรับ knob ข้างบนนะครับ หมุนไปทางขวานะครับ ให้เป็น60นะครับไปทางขวาปุ๊บ ให้เป็น60ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กด PTT ออกมา1ทีครับปุ๊บ ทีนี้ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอนะครับ เราต้องมาใส่ค่าบวกลบด้วยนะครับ ค่าบวกลบนะครับ ก็ให้กดฟังก์ชันกดเลข4นะครับเอา ทำพร้อมกันนะครับ ฟังก์ชัน เลข4ปุ๊บ มันจะเป็นค่าลบเห็นไหมครับ บนเลข4กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟังก์ชัน เลข4นะครับปุ๊บมันจะเป็นค่าบวกเห็นไหมมันจะมี2ค่า ก็ปิดนะครับ ฟังก์ชันแล้วก็4มันก็คือจะปิดก็คือ ช่องปกตินะครับ ทีนี้ผมจะมาใส่เป็นค่าลบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีว่าทำไมถึงใส่เป็นค่าลบนะครับ กดฟังก์ชันกดเลข4ครับปุ๊บ นะครับ เป็นลบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเครื่องหมายลบ ทีนี้อันนี้คือเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างทำถูกต้องนะครับ ถ้าเรา กดส่งออกมันก็จะได้144 300นะครับลองกดส่งพร้อมกันนะครับ144 300ว่าได้ไหมนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ144 300ได้เลยเห็นไหมครับค่า duplex นะครับ 1ส่งต่างความถี่นะครับ144 300นะครับ ก็คือเรียบร้อยเราทำถูกต้องนะครับทีนี้ ถ้าเราทำไม่ถูกต้องนะครับถ้าเราทำไม่ถูกต้องนะครับ ให้เรามาตรวจเช็คนะครับว่าความถี่รับความถี่ส่งนี่ถูกไหมนะครับ2เราเอามาลบกันถูกไหมนะครับ3เราใส่ค่า บวกลบถูกไหมนะครับเราต้องมาตรวจเช็คดูนะครับทีนี้ วิธีว่าจะใส่บวกหรือลบนะครับ ให้ท่านสังเกตแบบนี้นะครับ ท่านจะได้ใส่ได้ถูกต้องนะครับ รับมากกว่าส่งเป็นลบนะครับ กลับกันครับส่งมากกว่าก็จะเป็นบวกนะครับอันนี้144 900มันมากกว่าส่งนะครับก็คือเป็นลบนั่นเองนะครับ วิธีใส่เครื่องหมายบวกลบมันก็ไม่ยากนะครับ ปิด รีพีทเตอร์ นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับกดฟังก์ชันกดเลข4นะครับให้มันเป็นบวกนะครับฟังก์ชันเลข4เห็นไหมครับมันก็จะเป็นบวกกดฟังก์ชัน เลข4มันก็จะเป็นปิด รีพีทเตอร์ ก็ส่งได้ปกติเห็นไหมครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็คือ การตั้งค่า รีพีทเตอร์ มันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ